สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ไปถ่ายเรือโบราณมานะคะ อยู่ที่ปักธงชัย ก็ว่าขอแม่ย่าแล้วนะว่าขอให้ถ่ายติด เราจะเอามาลง YouTube มาให้เพื่อนๆได้เห็นกัน ขอให้แม่ย่านางเนี่ยช่วยให้เห็นเลขเด็ดกันนะคะ ถ่ายมาแล้วบันทึกเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าพอมาเปิดดูในโทรศัพท์คลิปหายหมดเลยค่ะ ก็ไม่แน่ใจว่าเกิดจากอะไรนะคะ แต่ยังไงเดี๋ยววันหลังจะไปถ่ายมาให้ดูอีก แต่เหรียญที่ให้ดูอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือว่าไปไหว้แม่ย่ามา แล้วเจอเหรียญ1 บาทตรงนี้หล่นอยู่ใต้ต้นไม้นะคะ ก็เลยคิดว่าน่าจะมีโชคแหละ ก็ดูพศกันนะคะ 2539 นะคะ ก็ลองเอาไปเสี่ยงโชคดูนะคะ เผื่อจะมีโชคด้วยกันเนาะ รุ่น 50 นะคะ เป็นเหรียญละ1 บาท ก็ขอให้โชคดีกันทุกคนนะคะ เดี๋ยวยังไงจะต้องกลับไปถ่ายอีกแน่นอนค่ะ ถ้าถูกแล้วยังไงก็อย่าลืมทำบุญกับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมีคลิปหน้ามาให้ดูอีกค่ะ ขอบคุณค่ะ